โอ้เก่งเกิน
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตอมใจใช่ไหม
นี่พูดจริงๆนะนี่พูดจริง
ไม่ได้ตอมใจใช่ไหม
ตองใจเราตองใจอะไร
เขามีคนคุยใหม่แล้วอะไรมาตอมใจ
อะไรยัง
ใครไม่มี
เอาเลยเอาเลย
ไม่มี
ไม่ต้องเปิดเสื้อด้วยถ้าติดนมอ่ะ
มั่ว
อย่ามา
นักข่าวอะไร
เอ้าไฟเปิดไฟ อีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยเด่นเขาถือแล้วมัน
เออ
พอไปเอาเอานมมาคอง
เอาใช่ไหม
เดี๋ยว
เอานี่ใช่ไหม คุณจะเอาใช่ไหม
เจ๊ทำอะไร
ขยับไม้บอกให้เด่นขยับไม้ให้ไม้หน่อย
อ๋อ
บอกเด่นขยับไม้ให้หน่อย
ขยับนมเฉยเลย
ขย
เอานมขยับ
ไม่บอกขยับไม้ให้หน่อยดิเด่น
เออขยับมาให้หน่อย
อันนี้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหม อ่ะขายของแล้วคุณเด่นวันนี้เอาอะไรมา
เออเนี่ยขยับนมอยู่นะเอองงมาก
เออ
ห้าสี่สามสองเด่น
ขยับตลอดนะมึงขยับตลอดมึงอย่าหยุดนะ
ครับ ครับผม
เริ่มเลย
วันนี้ขายอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้มาขายอะไรคะ
วันนี้แหละครับวันนี้ผมมาขายชาไทยครับผม
โอ้ยขายน้ำ
ใช่ชื่อร้านสยามชาไทยนะครับอยู่ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับผมมีตั้งแต่วันนี้เอ้ยตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยนะครับผมเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมมาที่งานนี้นะครับผมรับรองว่าอาหารถูกปากแน่นอนครับผมในช่วงเวลาแห่งนี้ไม่มีอะไรทำให้ทุกคนมีความสุขไม่ได้กว่า
เออ
ของกินแล้วล่ะครับ
เออเขาบอกว่าสยามชาไทยกินแล้วตาแข็งจริงไหมคะ
กินแล้วแข็งอะค่ะ
มีน้ำตาแข็งค่ะ
กินกินแล้วแข็งกินแล้วสั่น
มันยังไง
กินแล้วเป็นยังไง
ก็กินทำให้เรามีแรงมากขึ้นครับ
เออ
ด้วยเอ่อ
เอาดีๆอะไรค่ะ
ชาชา ชาคาเฟอีน
ครับก็ด้วยคาเฟอีนนะครับจะทำให้เราแบบตื่นตัวขึ้นมากระปรี้กระเปร่าในเช้าของวันที่สดใสนะครับผมสยามชาไทยเราสามารถซื้อ
เออ
ทำไมเราถึงเลือกธุรกิจนี้อ่ะ
ได้ครับ ฮะ
ทำไมถึงทำไมเป็นผู้ชายขายน้ำอ่ะ
อ๋อช่วยผู้จัดการครับก็ทำครับใช่ครับ
อ้าวอ๋อ
มอส
เอาใหม่ตอบดีๆ
เพราะว่า
ใช่
โอ้โห
มอสเป็นคน
จริงเหรอช่วยผู้จัดการเป็น
อันนี้ผู้ชายขายน้ำนี่คือ
คนขายคนทำน้ำ
ใช่
มันเป็นสูตรของใครมันเป็นสูตรของใครชา
ฮะ
ไปสู่ของใคร
เนี่ยสูตรของใคร
ไม่เป็นสูตรของทางร้านเขาแหละแต่แต่เราเราเป็นคนแบบ ก็คือเขาก็ดูแลเรามาเขาก็ดูแลเรามาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อช่วยเหลือเขาแล้วก็ถามว่าถ้าคนอุดหนุนถามว่าช่วยเด่นคุณไหมช่วยเด่นคุณเพราะว่าถ้าผู้จัดการมีเงินผู้จัดการก็มีก็สามารถมีแรงมาดูแลเราเออ
อ่าไม่งั้น
รู้จักไหมอ่ะกตัญญูอ่ะลูก
โอ้
เออ
ไม่อย่าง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 ช่วงนี้
แล้วรู้จักไหมเรา
เรารู้จัก
อย่างช่วงนี้ละครไม่ค่อยได้เปิดเด่นต้องหาธุรกิจเสริมนะ
ครับ ก็จริงๆก็ต้องหาแหละครับแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้กันไปครับว่า ธุรกิจเราจะถนัดแบบไหนซึ่ง เราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ส่วนตัวเราในฐานะนักแสดงที่ผ่านมาเราทำงานใน วงการบันเทิงส่วนใหญ่ก็ เหมือนเขาก็จะจับมือให้เราทำนู่นนี่นั่นเราไม่เราไม่ค่อยได้ได้แบบ
ลงมือ
รู้ว่าไม่เรียนรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นก็อาจจะช้าหน่อยในช่วงเอ่อที่วงการบันเทิงอาจจะ พักหรือตัวหรือถอยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวเราก็แค่ถอยตามไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ยืดหยุ่นครับในช่วงเวลาที่ว่าง เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เรื่องแบบ เงินขึ้นไม่ได้เรื่องของเอ่อเงินปัจจัยในเรื่องของเรื่องเงินขึ้นมา แล้วก็มีอย่างอื่นที่เราจะทำและเป็นประโยชน์กับตัวเราอยู่เช่นแบบ เราก็เล่นกล้ามไง
เขาเล่นกัน
กล้ามมีราคามากกว่าเงินอีกนะ
ยังไงอ่ะ
อ้าว ถ้าเรามีกล้ามเนื้อ เวลาเรากินพวกน้ำตาลชาไทยอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะกล้ามเนื้อก็ช่วยเป็นเตาเผาให้นะ เป็นแบบความแข็งแรงอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นช่วงเวลานั้นแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่าง
เออแล้วกล้ามช่วยเราหาเงินได้ไหมช่วยเราหาเงินได้
ฮะ
เออหาเงินยังไงแล้วมันจะเข้า
ไหมกล้ามเออ
ผมก็ไป
มายังไงอ่ะ
ทำแบบ OnlyFans ไง
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยพูดเลย
ถอดเสื้อ
พูดไปเรื่อยนะเนี่ย
พูดไปเรื่อยนะคะ
ก็ใช่ไงก็ทำได้ก็มันก็หาเงินได้เหมือนกัน
เออ
เอออย่างเวลาอย่างคนมาอย่างคนมาถามเอออย่างคนมาถามว่าทำไมเราดูซูบลงดูฟรี
ดูแลตัวเอง
ปกติเราจะเป็นฮักไง
เป็นแบบปึ๊บปั๊บ
ฮักเจ้าลา
เออ
ได้ยินบ่ ก็ ไม่หรอกเราก็เราก็ขี้เกียจ
ช่วงช่วงช่วงนี้อาจจะไม่ได้ปั๊มเยอะอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ไม่ค่อยอยากกินกัน
ไม่ใช่ช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มเยอะเป็นเรื่องของการทานด้วยแหละเราแบบ ช่วงนี้เราตื่นเช้าขึ้นมาเราก็แบบ ไปออกเราก็ออกกำลังกายเลยอ่ะเราออกกำลังกายเลยเราไม่ค่อยเราไม่ทานข้าวอย่างเมื่อกี้เพิ่งทานข้าวตอนประมาณบ่ายสองเอง
ไม่แต่ภาพจำของเรามันคือซิกแพคนะ
ปึ๊บปั๊บ
นี่ยังมีอยู่ยังมีอยู่หรือเปล่า
มันซิกแพค
กูให้เด่นคุณตอบไม่ได้
เอาร้อยอยากอยากตก
ซิกแพคมันก็มันก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะแบบกินน้ำตาลเยอะแล้วมันปิดบังอะไรเงี้ยแต่จะบอกนักกล้ามอย่างผมนะ นักกล้ามอย่างผมนะพวกคุณเอ่ออะไรดีวะ นักกล้ามอย่างผมนะตาเหลือบดัมเบลอ่ะกล้ามมาขึ้นแล้ว เออ
นักการมืออาชีพ
ใช่นักกล้ามมืออาชีพนะน้อง
อย่างเมื่อกี้บอกไงคืออยากทำ OnlyFans เหรอ
อยากทำจริงเหรอ
ๆฮะ
OnlyFans อ่ะ
ทำได้เหรอ
ไม่แต่ว่าแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแนวนั้นมันก็จะเป็นแนวแบบว่า
ไม่ถึง ออกกำลังกายซิกแพค
เออสอนท่าเออจริงๆต่างประเทศก็ทำอย่างนี้
อ๋อเหรอ
จ้า
ทำไมจะคิดถึง OnlyFans อย่างนั้นอย่างเหรอ
มีแต่เรื่อง
ไม่เราไม่รู้เราไม่เคยเปิดดู
อ๋อ
OnlyFans ไงเธอเปิดดูเหรอ
หรอ ไม่เคยมันแพงไม่สมัครเลย
ใช่ อ๋อเหรอ
มันแพง
ถ้าเด็กคุณทำ OnlyFans จะทำคอนเทนต์อะไร
จะทำแบบแบบแบบไหน
จริงๆจริงๆมีรุ่นพี่ช่วยคิดอยู่แต่มัน on air ไม่ได้ พูดแล้วพูดแล้ว on ไม่ได้เลย
แต่ใจไม่อยากทำถ้าเกิดมัน
ใช่
ยังไงเขา
เสรีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ช่วยคิดยังไง
เออเอาที่พูดได้รุ่นพี่คิดมาว่าอะไร
คือพี่ คือพี่ชายผมเนี่ยเป็นแบบ พี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายที่เราสนิท เขาเป็นหัวธุรกิจการค้า พูดไม่ได้อะสิ่งที่เขาให้ทำ
อ๋อหมายถึงว่าเคยถกกันเรื่อง OnlyFans เหรอกับพี่ชายเหรอ
ไม่เขาแนะนำมาให้ทำอันนี้แต่เราแบบ
ซึ่งมันพูดไม่ได้
ซึ่งพูดไม่ได้มันมันรุนแรงไป
มันไปเรื่อย
แล้วทำไมเราแล้วทำไมเราถึงไม่ถือไม่เอือ
ก็หืออือแต่
ก็อยากทำอยู่เหรอ
ไม่ไม่อยากทำแต่ว่าพอพอเถียงกับเขาว่ามันไม่ควรทำพี่พอไปเล่าให้คนอื่นฟังอย่างพี่ที่เป็นดาราศิลปินหรือคนดังอะไรเล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าเฮ้ยดีนะเว้ย ทุกคนเห็นดีด้วยผมก็อ่ะมันดีเหรือวะ
แล้วทำไมเราถึงเห็นไม่ควรทำ
ไม่รู้อ่ะคิดว่าแบบพ่อแม่คงโกรธ ใช่
เพราะแม่คุณโกรธ
เพราะแม่คุณโกรธ
คือคือเรามองว่ามันอาจจะแบบเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นหรือว่ายังไงงานที่บทอะไรตามมาปะ
ใช่เราไม่รู้เราไม่รู้ ก็ก็อย่างว่าแหละเราเราทำงานเล่นละครมาก่อนนะครับใจเราก็ยังอยู่กับละครอยู่
เออ
ยังไม่ได้ถูก ยังไม่ได้ถูกย้ายไปไหน
เออ
ไม่งั้นพี่ถามในครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้างกับงานละครเรา
มีหรือไม่มี
ฮะ ก็ไม่มีไงฮะ
คือไม่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์สิ
ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราทำอะไรอ่ะ
ก็ ก็ ก็ไม่ทำอะไร
อยู่เฉยๆเลยออกรายการ
แต่ก็ไปออกรายการไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปถ่ายรายการไปมีงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ถ่ายละครแต่ส่วนตัวไม่ได้มองว่ามันแย่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราถ่ายละครจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำพุธอาทิตย์วุ่นวายไปหมดช่วงนี้ก็เหมือนได้ได้ดีท็อกแต่ตอนนี้ดีท็อกจนเชื้อโรคหายหมดแล้ว
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรละดีท็อกออกหมดแล้ว
ไม่มีงานด้วย
อะไรจริงมันต้องจัดสรรวิธีการค่าใช้จ่ายเรายังไงบ้างกับ
ใช่ ฮะ
กับสิ่งที่มัน
กับสิ่งที่มันหายไป
ก็ใช้เหมือนเดิมฮะเราไม่ได้ใช้เงินเยอะอยู่แล้ว ใช่เราก็เลยไม่ได้เครียดอะไรมาก
เป็นคนใช้นิดใช้หน่อยอะไรอย่างนี้ยังไง
ใช้นิดใช้หน่อยกินเล็กกินน้อยอะไรเงี้ย
อ่า
เที่ยงเดือนหนึ่งในงานในวงการบันเทิงเราเยอะไหม
อะไรครับ
งานในวงการบันเทิงมันเยอะไหมสำหรับเราเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งตอนนี้
ก็ ก็โอเคนะไม่ไม่ได้แย่อะไรเงี้ยใช่ก็ก็มีบ้างแบบปะปายอะไรเงี้ยอย่าง สมมติ งานอีเวนต์ บางงานก็ยังต้องการแบบตัวนักแสดงอยู่ไม่ได้ต้องการแค่แบบ influ อย่างเดียวอะไรเงี้ยนักแสดงก็ยังพอมีงานอยู่อะไรเงี้ยครับ บางงานก็ยังต้องการเราอยู่ซึ่งถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้เป็นเดือนเดือนไปก็ต้องเราจะมาบอกว่าผมจะไปบอกว่าตัวผมเองเนี่ย ลำบากนะงานไม่ค่อยมี คนลำบากกว่าเรามีตั้งเยอะไอตัวเราเนี่ยสบายจะตายมีเกิดมาหล่อเหลาขนาดนี้โอ้โห
โอ้
เกิดมาหล่อก็สุดๆแล้วอ่ะ
เออ
เข้าใจปะแล้วจะไปบอกว่าตัวเองลำบากมันก็ไม่ใช่
เออแต่ว่ายังพอไปได้อยู่
เรายังพอเราก็ก็พอไปได้ครับ พอได้พอได้
แป๊บนึงอะไรมีจริงมั้งวันนี้
พอได้แล้ว
พอได้พอแล้วเหรอ
หล่ออ่ะหล่อ
อะไรมีจริงมั้งวะ
พอแล้วนะ
หล่อพูดจริง
ฮะ
อะไรมีจริงมั้งที่พูดเนี่ย
อะไรอะไรเรื่องจริงบ้างที่พูด
จริง
อ่ะมีแฟนไหมมีแฟนไหม
ไม่มีครับ
ทำไม
ถ้ามีจะบอกไหม
ฮะ ฮะ
ถ้ามีจะบอกไหม
ถ้ามีจะบอก แต่จะก่อนจะมีเนี่ยผมต้องดูละเอียดยิบก่อนนะ ไอช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อย่างที่ทุกคนพูดว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วความรักอ่ะมีแฟนเนี่ยมันคือการที่เราต้องแบบ
ดูแลแก
เราต้องแบ่งปันความรักใช่ให้เขาแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ทุ่มเท
และเราส่วนตัวเราเองก็อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ค่อยออกไปไหน เพราะฉะนั้นการที่จะมีคนเข้ามาผมว่ามันก็ยาก แล้วการที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาดูใจกันก่อนว่าเฮ้ยวันเนี้ยคุณเข้ามาในชีวิตผมเนี่ย คุณแค่หลงในความหล่อเหลาของผมหรือเปล่า คุณแค่แบบหลงในความแบบ ความที่หล่อแบบอันดับต้นๆ
อ่ะต้นด้วยต้นด้วย
ของของประเทศไทยด้วย
อ่ะข้างๆมีใครบ้างไอ้ต้นต้นเนี่ย
ใช่ ฮะ
ข้างๆมีใครบ้าง
ข้างๆเขามีใครบ้างคนหล่อ
เออข้างๆคุณหลอกสองซ้ายเออ
ลองลองผมเหรอ
เออเออ
ลองลองผมน่าจะเป็นพวกแบบ เออ
ใคร
เว้ยไม่เอาเลย
โอ้ยกล้าเล่นเหรอ
ไม่กล้าเล่นวะ
ไม่เลย
ทำไมไม่ได้ที่สุดอ่ะ
เออ
เออ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
อะไรเดี๋ยว
ก็ ก็ก็เขาอาจจะหลงแค่รูปร่างหน้าตาหรือเปล่าวันหนึ่งปั๊บมีปัญหาเรื่องเรื่องอะไรขึ้นมาปั๊บเราอาจจะเข้ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูกันดีๆก่อนที่จะตกลงปรงใจว่าเราจะเป็นแฟนกันนะต้องดูก่อนเราต้องรับนิสัยแย่ๆซึ่งผมก็เป็นคนนิสัยแย่เยอะมาก นิสัยแย่เยอะมาก
แสดงว่าไม่อยากเขามาลำบากกับเราในช่วงที่
ก็ไม่ลำบากหรอกเราก็มี
อ่า
เออ มีหนวดควายเต็มทุ่งนายังไม่ได้ขายเต็มเลยล้อเล่นล้อเล่นไม่
กี่ตัว ไปเรื่อย
คุยเลย ก็มีเราก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า
ไปเรื่อย
เออเราเราเคยสบายกว่านี้
เออ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นซึ่งตอนนี้ยอมต้องยอมรับเลยว่าหลายคนลำบากกว่านี้อีกเราไม่เราก็
ก็คือทุกวันนี้ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองครับผม
ก็คือปรับตัวไปกับเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้น
ปรับตัวครับผม เราเราต้องปรับตัวแค่นั้น
อ่ะโอเคจะถามว่าเราลำบากใจไหมกูเหนื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีคำถามคนนี้เขายิงแรง
เขามีกำลังขึ้นโอเคโอเคอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ตัวแรงตัวแรง
อ่ะเปิดทาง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 ปุ๊บ
อันนี้อันนี้ตัว ใช่ตัวนี้ตัวแรงตัวนี้ตัวแรง
เขาทำว่าหลอกขึ้นไปทำอะไรมา
เห็นไหมเห็นไหม
เขาจะถามว่าไปทำจมูกมาหรอ
ไม่เออถามตรงๆสิเนี่ยเห็นไหมเขายังถามตรงๆไหนถามนะถามว่า
ไปทำจมูกมาหรอ
ใช่ครับทำจมูกมา
ให้หมอทุบจ้างมาเหรอคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เธอถามเอ้ย
มองหน้ามองตรงหน้า
นี่เขาถามแล้วนี่ไง
เมื่อกี้
อ่ะตอบ
เมื่อกี้เขาถาม
อ่ะตอบจริงจัง
ใช่ครับไปทำจมูกมาครับผม ก็ก่อนทำนี้ถูกทักเยอะ ว่าจมูกเราเปลี่ยนทรงแล้วซึ่งการหลุดฐานเนี่ยก็จะเป็นอันตรายซึ่งการทำจมูกของเรามีมาทำมาสิบปีแล้ว ก็เลยมีการไปแก้มาเราก็ได้คลินิกหมอที่ที่ดีที่หนึ่ง
ไว้ใจ
ถ้าใครสนใจอยากติดต่อทำจมูกมาสามารถ เอ่อ direct ไอ จี มาหาผู้จัดการผมได้ซึ่งผมแปะเบอร์โทรผู้จัดการอยู่ที่หน้า ไอ จี ถ้าใครประทับใจจมูกนี้แต่จะบอกว่าตอนนี้ยังไม่เข้ารูปครับตอนนี้ก็ยังคงตึงอยู่ยังไม่ได้รัดแกนอะไรเพราะประมาณสองเดือนครับ ใช่
อย่าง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 พอมันแก้มันต้องดู
ไม่ดูครับเน้นความหล่อฮะ แต่แต่ไม่ทำก็หล่ออยู่แล้วฮะ
request request ไหมมีต้น request ไหมมีต้นแบบ
ใครบอกอ่ะ
ฮะ
ใครบอก
เขาบอกเองครับผมเราต้องมั่นใจในตัวเองนะครับทุกคนฮะ
ทำมาเริ่มรับทรัพย์ยัง
ครับ
รับทรัพย์หรือยัง
เริ่มลักทรัพย์แล้วฮะ
ไม่ไม่รับแต่รัก
เริ่มลักทรัพย์แล้วฮะ
ไม่อันเก่าอันเก่ามันมีปัญหาอะไรนะ
ก็มันหลุดฐานนะครับถ้าถ้าใครมีโอกาส
มันเคลื่อนมันเคลื่อนเหรอ
ก็คือเมื่อก่อนมันเป็นทรงนี้แล้วมันถ้ามันเปลี่ยนทรงแสดงว่าจมูกน่าจะแบบมีปัญหาใช่แล้วก็เอ่อหลายคนว่ามันจะทะลุอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า ยอมรับตามเป็นคนที่แบบ เออ เออเราเราเราก็แบบ เราก็ไปทำอ่ะมันไม่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เออช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้อะไรก็ไปทำโอเคจบจบคนจะได้ไม่เป็นห่วงแล้วที่สำคัญก็ได้ออกมา ดูดีใช่ดูดี
อันนี้เราเลือกเองหรือหมอเป็นคนเลือกให้ว่ามันต้องทรงนี้
เลือกเองครับ
เลือกยังไงเพราะว่าพื้นฐานเราหล่ออยู่แล้วมันต้องเลือกยังไงให้เหมาะกับทรงหน้าเรา
คือเราก็เปิดดูเลือกรูปแหละเราเอ้ยเราอยากได้แบบไหน แต่ถ้าถาม
มีเล็บมามีเล็บมา reference
เรา เรา
เปิดรูปใคร
มีมีเล็บไหมเหรอ
เออ
ไม่
reference
Reference
เออ
reference
reference หน้าใคร
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเรา search ดูเฉย
เอสุภชัย
แต่เป็นเกาหลีปะหมายถึงว่าเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเกาหลีครับเกาหลีครับใช่เกาหลี
เอาไปเกาหลี
เออ
แล้วทำมาเราคิดว่าเราเหมือนเขาไหม
เนี่ย ครับเออล็อก
อะไรครับ
เราทำมาแล้วเหมือนเขาไหม
ไม่เหมือนดิ
คำถามที่
เราเอาเราเอาหลายๆรูปมารวมรวมกันเราแบบเอออยากได้ปลายแบบนี้อยากได้และและอีกอย่างผมเป็นคนที่นอนกรนโดยที่เคยไปทำ sleep test มาแล้วหมอบอกว่า เราอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ารูจมูกเราเล็กเราก็เลยให้หมอเจาะรูจมูกเพิ่มให้ด้วย
อ๋อ
แก้ไขปัญหานอนกรนด้วย
ใช่ได้ด้วย
คิดว่าถ้ามี
อะไรนะครับ ไม่ใช่มุกจริงๆครับ
หมดไปเท่าไหร่
จริงๆครับมีมีอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้
เราเป็นดาราเราเป็นดารา
เราเป็นดารา
หมดหมดแล้ว
ไม่หล่น
โอเคนะครับ
ไม่เขารู้
หมดไปเท่าไหร่คุณเดชหมดไปเท่าไหร่จมูกเนี้ย
ฮะ ฮะ
หมดไปเท่าไหร่จมูกนี้
จมูกนี้หมดไปเท่าไหร่
เราไม่พูดเรื่องเงินกันได้ไหมฮะ
อ๋อแต่รีวิวให้เขาฟรีป่ะ
ใช่ไหมคุณรักคุณรักผมที่เรื่องเงินเรื่องทองเหรอ
ใช่ฉันรักแกที่เรื่องเงิน
ทำมาทำมาทำมา
อ่า
ทำมาคิดว่าหล่อขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
เออจากเดิม
ทำทำอันนี้มาคิดว่าหล่อขึ้น
จากเดิมมันร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ก็ แล้วแต่คนมองแล้วตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เข้ารูปอ่ะมันยังเป่งๆอยู่เลย
แล้วคนชมเยอะไหมล่ะคนชมเยอะไหม
ฮะ
ว่าเด็กลงหรือว่าหน้าเปลี่ยนไปไหมอะไร
เอ อ เพื่อนเพื่อนหลายๆคนดูไม่ออก
อ๋อ
แสดงว่าทรงคล้ายๆเดิม
เพื่อนเพื่อนแหละ คือไม่ไม่คล้ายเดิมคนละทรงเลยคือเราเอาสันตรงนี้ลงด้วยเมื่อก่อนสันตรงนี้จะเริ่มตรงนี้เราเราลงถ้ามันลงอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะสันมันจะไม่ได้โด่งเหมือนเมื่อก่อน
อันนี้แก้กี่รอบแล้วกี่รอบ
ไม่บอก
ขออนุญาตได้ไหมครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ครั้งนี้บอกเพราะว่าเป็นเคสรีวิว
โอเค อ่า
ใช่แต่ครั้งก่อนเดี๋ยวจะไปพูดให้คลินิกเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคใช่ไหมโอเคขึ้น
ก็คือหล่อ คนหล่อก็คือคนหล่อ
อะไรฮะ ใช่คนหลงคนหลง
แต่โดยรวมคือเรา happy ใช่ไหมกับ
ใช่ครับใช่
นอกจากจมูกทำอะไรอีก
ไม่ไม่ครับไม่ได้ทำอะไร
เราจะปีแล้วล่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ